วัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำต้มไก่กันดูนะครับ เลยไปดูกันไป
การมาเฮ็ดดู
นี่นะครับต้มไก่ของเรา
การมาเฮ็ดดู
แต่คนนี้มันทำบ้าเกินไป
กูไปบ่เป็นแล้วดิบัดนี้
โอ้ยานจะสั้น
เอาเฮ็ดแท็กซี่ด้วย
บ่
เอากระจกอันนี้เอาออกมาด้วย
มันบ่ถือ
กระจกอันเนี้ย
มันบ่ถือ
เอาเฮ็ดเอา กูบ่เกี่ยวแล้วไปละ
ไม่
เลยเบิดไหม
ทำเป็นดิ ทำกัน เก่งเก่ง ทำกินกันนี้ได้ละ
ขันหอม กินด้วยเอาใส่ไปกินเด้อ
อ้อมไป
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ แม่โคตรแจ้งเลย มืดตึ๊บ เห็นไหมดู
บ่
<laughs> นี่ครับขณะที่เขาทำไก่ครับ เราจะมาดูรถนะครับ นี่คือรถผมเองนะครับ เราทำใหม่หมดเลยนะครับ ว่ามันจะแรงขึ้นนะครับ ไม่ดู ก็จะ งัดยางงัดอะไรใส่นะครับดู จากยางใหญ่ครับเป็น ยางเล็กเหมือนเดิมครับ นี่ติดเฉยๆนะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ ดูครับเดิมๆเดิมๆเดิมเดิมหมดเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับดู สเตอร์32ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพวกนั้นทำ ต่อเลยนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอน ต้มแล้วนะครับ
ใส่เครื่องหมดแล้วชิมเอา ชูรสใส่แล้ว พอมันเดือดแล้วก็ ใส่
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง ขั้นตอน ปรุงแล้วนะครับตอนนี้ซิมเบิ่งแล้วนะครับมันก็แบบเผ็ดๆก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับมากล้องมา เราจะใส่ นี่นะครับข่านะครับ เราจะใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เลย บักนาวครับ เราจะใส่บักนาวนะครับ
แล้วแต่ หนาวเลยนั่นน่ะ
บีบลงไปครับบีบลงไป
กำเป็นกำเงา
เราจะบีบลงไปเลยครับ
ไม่ใช่อย่างมึงนะ อยู่ไหนมีกะเพราอะ ใส่ไปกะเพราด้วย
เขาอยู่ในสวนดูแล้ว
เรา ใส่อันนี้ครับใส่ลงไปเลยครับ
เขาก็อยู่ในสวนมันก็เอาหม้อแบบไป
ใส่เลย คนครับ
กลางมันมองซึ่ง
คนครับคนเบิ่งครับ คนแน่ทั่วครับผม พอคนเข้าที่แล้วนะครับ พอคนเข้าที่นะครับทุกคนดูเดี๋ยว เราจะรอกันนะครับเราจะเอานี้ปิดกันเลยนะครับผม ปิดเลยนะครับ พอ เราไปเอาใบกะเพรามาแล้วนะครับทุกคน เรามาดูกันครับว่ามันจะถึงไหนแล้วนะครับ น่ากินจัง
ชิมแล้วชิมแล้วสิ
ชิมแล้วครับ
ใส่รสดีใส่ชูรสหมดแล้ว
ทำอะไรครับเนี่ย
ล้างใบกะเพราครับ
นี่ครับ เราจะใส่กะเพราลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่แบบเสร็จอะไรทุกอย่างแล้วนะครับไป รอกินอย่างเดียว